สวัสดีค่ะมาอัปเดตข่าวสารกันหน่อยนะคะ บริษัท Crypto.com บริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีล่าสุดที่ได้เปิดเผยข้อมูล Proof of Reserves จากบริษัทตรวจสอบบัญชี Mazars Group ที่ทำการพิสูจน์ว่าทรัพย์สินของลูกค้าได้รับการเก็บรักษาและสำรองแบบ1ต่อ1หรือไม่ ตามบล็อกโพสต์เมื่อวันศุกร์ บริษัทตรวจสอบบัญชี Mazars Group ได้ดำเนินการตรวจสอบ และพบว่าการสำรองบิตคอยน์ของ Crypto.com มีอัตราส่วนการค้ำประกัน 102% Ethereum ประกัน 101% USDC ประกัน 102% และ USDT ประกัน 106% ทุกรายการอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน รายงานการตรวจสอบนี้จัดทำโดยบุคคลที่ 3 ที่เป็นอิสระ ดำเนินการภายใต้ ISRS 4400 ตามที่กำหนดโดยคณะกรรมการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานระหว่างประเทศ IAASB ใช้ขั้นตอนการเข้ารหัสลับขั้นสูงเพื่อยืนยันความพร้อมใช้งาน และการสนับสนุนยอดคงเหลือของลูกค้าของเรา Crypto.com กล่าว Proof of Reserves เป็นการตรวจสอบอิสระที่ดำเนินการในการแลกเปลี่ยนคริปโตแบบรวมศูนย์โดยบุคคลที่ 3 เป้าหมายคือเพื่อให้แน่ใจว่าแพลตฟอร์มเหล่านั้นมีทรัพย์สินที่พวกเขาอ้างสิทธิ์ในนามของลูกค้าอยู่จริงหรือเปล่า การตรวจสอบเกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนพบว่า Crypto.com ส่ง Ethereum 320,000 ETH ไปยังที่อยู่กระเป๋าเงินที่เชื่อมโยงกับ Gate.io โดยไม่ได้ตั้งใจ ในขณะที่บริษัท Crypto.com อ้างว่าได้กู้คืนสินทรัพย์แล้ว แต่ก็ส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์ม Crypto.com อยู่ดี ส่วนทางด้านบริษัท Binance ก็ได้ทำแล้วเช่นกัน ได้แบ่งปันรายงาน Proof of Reserves ตรวจสอบโดย Mazars Group รายงานเปิดเผยว่าปริมาณสำรอง Bitcoin ของ Binance มีอัตราส่วนหลักประกัน 101% แพลตฟอร์มคริปโตอื่น ๆ ที่เสร็จสิ้นการตรวจสอบ Proof of Reserves แล้ว ได้แก่ Kraken BitMEX Coinfloor Gate.io และ HBTC ตามข้อมูลที่รวบรวมโดย Nick Carter หุ้นส่วนของ Castle Island Ventures และผู้ร่วมก่อตั้งผู้รวบรวมข้อมูลบล็อกเชน Coinmetrics.io เป็นที่น่าสังเกตว่าผู้มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมบางคนแย้งว่าการตรวจสอบหลักฐานการสำรองเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ นั่นเป็นเพราะแนวทางปฏิบัตินี้ไม่เปิดเผยงบดุลโดยรวม และหนี้สินของแพลตฟอร์ม ซึ่งทำให้ผู้ใช้ตรวจสอบสถานภาพทางการเงินของบริษัทอย่างละเอียดได้ยาก